ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทางบ้านนะครับ วันนี้เรามาถ่ายน้ำปลาครับน้ำปลาดุก นะครับมันได้ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับอากาศมันร้อนช่วงนี้เราต้องขยันเปลี่ยนน้ำนะครับก็เลย มา อัปเดตให้ FC เราได้เบิ่งนี่ปลาดุกบ่อเราเลี้ยงซีเมนต์นะครับนี่ก๊อกน้ำ เราเปิดวาล์วพุ่นครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว คือทำความสะอาดครับเปลี่ยนน้ำ นะครับตัวนี้ก็แห้งแล้วครับพูดแห้งไหม เห็นได้พี่น้องคุณขอนกันเอเล่พุ่นครับ เดี๋ยวเราสิมา ลองตัดปลา มาคัดปลาอกใหญ่เด้อครับนี่ กินได้แล้วนะครับผมกำลังงามนะครับ3ตัวโล นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ3ตัวเล่ ปลา นะครับ ผู้ใดมีบ่อทิ้งๆเหลือๆเฮาบ่ได้ใส่ก็ลอง เลี้ยงนะครับใหญ่เด้อครับเด้อ อยู่ประมาณ5เดือนครับ5เดือน ตามที่เลี้ยงมาครับ5เดือน6เดือนเข้าเดือนที่6แล้ว นะครับบ่อซีเมนต์เฮาครับปกติเฮานี่แหละครับเฮาเลี้ยงไว้ บ่อเฮาบ่ได้ใส่เฮาก็มาเลี้ยง ส่วนนี้ก็เป็นบ่อคือกันนะครับ ส่วนนี้ผมเพาะปลากัดครับเพาะปลากัด ปลากัดทองอุ้งปุ้งอิงปิงครับ นะครับอันนี้บ่อเป็นบ่อปลากัดครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิมาขัด หาปลาไปปิ้ง ไปย่าง นะครับว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นยังไง หลายตัวเด้อพี่น้อง2ตัวโล3ตัวโล นี่ครับ อันนี้ก็ที่แหละครับก็เลี้ยงไว้ถ้ากินเนาะ ก็ลองกินเบิ่งครับก่อนเฮาสิ นั่นเฮาต้องปลาเลี้ยงเฮาต้องลองเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดนะครับ บ่อธรรมชาติกับบ่อซีเมนต์เลี้ยงแบบธรรมชาติกับเฮาเลี้ยงหัวอาหาร ในบ่อซีเมนต์มันเป็นจั่งใดนะครับ นี่ก็โลกว่าเด้อพี่น้องครับ3ตัวนี้โลกว่าแล้วครับ งามๆเลยปลา นี่จะ ตัวพอๆกันครับ หาปลาไปปิ้ง พอๆกันเด้อพี่น้อง นะครับ นะครับ เฮาก็เลี้ยงไว้แต่กินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ เฮาเลี้ยงไว้แต่กินนะครับ บางคนเพิ่นก็สิว่า เอ้า เลี้ยงแล้วคือกินปลาเจ้าของเลี้ยง แล้วก็เพื่อเฮาเลี้ยงไว้แต่กินเนาะครับ เนาะ ก็สิมีเม้นมาอีกนะครับ จั่งซั้นเฮาสิเลี้ยงไว้หยังครับ ไปซื้อเพิ่นก็แพงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละตัวเวลาเพิ่นย่างก็แพงเลยครับ โอ้ โอ้ พอแล้วครับ ห้าตัวก็กินบ่เบิดแหละนะครับ ห้าตัวก็กินบ่เบิดแล้วนะครับ เอาสิ โอ้ บ่พี่หลายครับ ครับ หลายครับ ถ้าเฮาเปลี่ยนถ่ายน้ำสองบ่อก่อนนะครับ ก็ผลัดกันเปลี่ยน ทยอยกันเปลี่ยนนะครับ ทางนี้ก็ปลาดุกคือกันนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหาร นี่หัวอาหารที่เฮาเอามาไว้ถ้าสำหรับเลี้ยงปลานะครับ เป็นอาหารเม็ดขนาดกลางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อาหารเม็ดขนาดกลางนะครับ ซื้อมาไว้เทื่อละกระสอบ กระสอบนะครับ ไว้ถ้าให้ปลาเฮา ตรงนี้ก็เป็นก๊อกต่อระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ พุ่นทางน้ำเสีย เฮาใส่พุ่นนะครับ ปล่อยจากนี่แหละครับ ก๊อกเฮา เปิดก๊อกสองตัวนี่ครับ นะครับ เวลาเฮาสิเปลี่ยนน้ำ เฮาก็ปิดก๊อกตัวนี้นะครับ เปิดก๊อกตัวนู้นไป เฮาก็เปิดแท็งก์น้ำของเฮานี่นะครับ เปิดแท็งก์น้ำของเฮานี่นะครับ มันจะมีสามแท็งก์ไว้รอน้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ง่ายๆครับ คันเฮาอยากปล่อยคันนี้ เฮาก็ปิดฝั่งพุ่น แล้วก็เปิดก๊อกนี่ครับ เข้าในนี่ต่อไปตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ หูมันหักแล้วนะครับ ยางเตะมัน หรือว่าเป็นหยัง นี่นะครับ เลี้ยงไว้ เลี้ยงปลาดุกเฮาเอเล่เลย ตัวพอกินแล้วครับ แต่มื้อนี้เฮาก็สิลองเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บคือเฮาไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาดบ่นะครับ เฮาสิเอาไปย่างครับ ไปหมักไปย่างลองเบิ่ง เดี๋ยวเฮาไปปล่อยให้น้ำก่อน นี่ก็เป็นบ่อ เดี๋ยวการปล่อยน้ำก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็สิปล่อยนี่เนาะ นี่ได้ยินเสียงบ่ครับ นี่เปิดน้ำจากแท็งก์น้ำนะครับ แต่น้ำมันก็สิไหลเข้าไปพุ่นนะ ปิดก๊อกตัวนี้ครับ ปิดก๊อกตัวนี้เพื่อให้น้ำมันแล่นเข้าไปนี่ เข้าไปพุ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่มาแล้วคราวเดียว นี่การเฮาเปลี่ยนระบบน้ำครับ มาแล้วนะครับ น้ำฝนเฮาที่เฮารองแท็งก์น้ำไว้นะครับ เพื่อเป็นการเฮาบ่ได้เสียเวลาหน้าฝนมา เฮาก็บ่ได้เสียน้ำ โอ้ ไปฮอดพุ้นแล้วครับ คราวเดียว เพราะมันเป็นเดินถอยยาวไปฮอดสามบ่อพุ้นนะพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นเฮาก็สิมีก๊อกน้ำล็อกไว้ครับ เพื่อว่าบ่ให้ไปยุ่งเกี่ยว คันเฮาสิปล่อย เฮาก็จั่งปล่อยลงมาทีเดียวครับ สามบ่อ คันเฮาสิกักไว้ เฮาก็กักไว้พุ้นนะครับ ปล่อยสำหรับสองบ่อนี่นะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงปลาดุก เวลาเปลี่ยนน้ำเฮาสิเปลี่ยนพร้อมกัน คราวเดียวครับ นี่น้ำใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ เนาะ ที่เฮาเลี้ยงไว้ก็ครับ ก็นี่แหละครับ เลี้ยงเอง กินเองนะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เปลี่ยนน้ำครับ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่อุณหภูมิของอากาศของเฮานะครับ บางเทื่ออากาศมันร้อนมันก็สิเปลี่ยนน้ำดูนะครับ มันสิมีกลิ่นมีหยังนะ เฮาก็เปลี่ยนเพื่อกันบ่ให้ปลาดุกเฮาน็อกนะครับ แต่ว่าของเฮาก็มีหลังคานะครับ หลังคามุงอยู่นะครับ มันก็สิบ่ร้อนเท่าใดนะครับ แต่ก็อากาศอบอ้าวเข้ามามันก็สิเฮ็ดทำให้ปลาดุกมันกินหัวอาหารเนาะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ซึมลงดินคือบ่อธรรมชาติทั่วไปนะครับ เฮาก็ต้องขยันเบิ่งว่าถ้าน้ำมันมีฟองหรือว่ามีกลิ่นนะครับ เฮาก็ฟ้าวเปลี่ยนนะครับ บ่ต้องรอถึงอาทิตย์ก็ได้นะครับ บางเทื่อก็ 5 มื้อ 4 มื้อ แล้วแต่อากาศครับ บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ เกือบ 2 อาทิตย์ก็มีครับ มันก็แล้วแต่อากาศ ถ้าอากาศหนาวมันสิบ่เปลืองครับ เพราะว่าการย่อยอาหารของปลาดุกนี่มันบ่ได้ซึมลงดินนะครับ น้ำมันบ่ได้ซึมลงดิน น้ำมันหมุนเวียนอยู่ในนี่นะครับ ถ้าเฮาให้หัวอาหารเหลือนะครับ ถ้าอาหารเหลือมันสิเฮ็ดให้น้ำมันเน่าครับ เพราะว่าปลามันกินบ่เบิดนะครับ ปลามันกินบ่เบิดนะครับ เฮาก็ต้องให้ การให้เหี่ยก็ต้องให้พอดีครับ เบิ่ง โอ้โห นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าปลาดุกที่เฮาเลี้ยงมา 5-6 เดือนนะครับ มันใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ น้ำก็ไหลผ่านก๊อกมานี่ครับ เอาพอดีครับ อัตราส่วนของเฮา เฮาสิใส่น้ำประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ความสูงของน้ำบ่อเฮาเลี้ยงเฮาก็แค่คืบเดียวนะครับ คราบน้ำมันอยู่ขี้ตะไคร่พุ้นครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นครับ ขี้ตะไคร่พุ้น นี่ครับ นี่แหละครับ ฮอดน้ำขี้ตะไคร่พุ้นละครับ ที่เฮาบ่ขัดออกไปหยังนะครับ มันก็สิเป็นอาหารพวกปลาเนี่ยมันเป็นกินพืชนะครับ มันก็สิแทะๆ เล็มๆ ตามภาษาของธรรมชาติของปลานะครับ บ่เป็นหยังนะครับ บ่อเฮาเลี้ยงเอง น้ำมันเป็นน้ำฝนนะครับ มันก็สิกักอยู่ในนี่ มันก็สิใบมงใบไม้ก็สิมีแน่นะครับ มันจะมีสามแท็งก์น้ำ เดี๋ยวเก็บน้ำไว้ เอา พี่น้องอยากเห็นอันนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งสิมาถ่ายอันนี้เบิ่ง เพิ่งให้หัวอาหารมื้อเช้านี่ครับ เริ่มเป็นเม็ดๆๆขึ้นมาเพิ่นอิ่มนะครับ เพิ่นฮู้ว่าเฮาเปลี่ยนน้ำนะครับ เสียงนะครับ ธรรมชาติของเขาสิฮู้ดีนะครับ เพิ่นอยู่เหือไม้นะครับ เป็นรากไม้รากหยังนะครับเฮาเก็บมาใส่นะครับ ถ้ายามหิวก็ปึ๊บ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 คือกันนะบ่อเฮาใส่บ่อละ100โตนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับกับผู้ใดสนใจนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงอยู่ในบ้านเฮาครับเลี้ยงง่ายๆเนาะ นี่ครับปล่อยไว้5-6 เดือนเฮาก็ใหญ่มาเฮาก็ได้กิน โอเคครับผมไว้พ้อกัน คลิปหน้าครับ นะครับสวัสดีครับ